สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมีจะมาตอบคำถามของน้องหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ถามพี่หมีว่าภาพจาก AI Gen เนี่ยตกลงใช้ได้ไหมจากค่าย Midjourney เอย DALL-E เอยเนี่ยบางทีลงมาแล้วก็มีความรู้สึกหวั่นใจนะคะ พี่หมีจะบอกให้นะคะ พี่หมีจะฟันธงไปเลยนะคะว่าภาพจาก AI Gen เนี่ยก็ใช้ได้นะคะ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยเราจะต้องใช้ให้เป็นแค่นั้นเองนะคะ สิ่งที่พี่หมีอยากจะบอกอันแรกก็คือว่าไปเช็คก่อนว่าภาพที่เรา gen มาเนี่ยเขาให้ใช้เชิงพาณิชย์ไหมนะคะ อันที่ 2 ภาพที่ gen มาเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่าบางเว็บไซต์เนี่ยหรือว่าบางค่ายเนี่ยเขาให้มาแค่พันกว่าๆเท่านั้นเองอะซึ่งพี่หมีจะบอกให้นะคะ ภาพที่ให้มาพันพิกเซลหรือพันกว่าๆพิกเซลเนี่ยไม่พอนะคะ ไม่พอสำหรับที่จะให้งานของเราเนี่ยสวยแล้วก็คมชัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไป upscale อะที่ไหนก็ตามอะแต่จะไม่ใช้วิธีถ่างยืดในไฟล์เนื้อในเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเราได้ภาพมาเล็ก แล้วเราไปยืดยืดยืดเพื่อให้มันใหญ่เต็มแบบไฟล์เนื้อในอะถ้าอย่างนั้นอะเส้นแตกแน่นอนค่ะ ถ้าถามว่าอัพผ่านไหมอัพผ่าน แต่ว่าคุณภาพงานอะที่เขาปริ้นออกมาเข้าเล่มอะนะคะ ก็จะเส้นแตกอะไม่ได้มีความคมกริบอะเรานึกถึงใจลูกค้าแล้วกันเนาะ <laughs> เขาอุตส่าห์ซื้อมา เราได้อะไรที่แบบไม่คุณภาพอะเขาก็คงไม่ซื้ออีกอะนะคะ อันที่ 3 อีกอันนึงก็คือว่าอย่าลืมติ๊กแล้วกันนะคะ อย่าลืมติ๊กในระบบเขาว่าภาพเราอะมาจาก AI ค่ายไหนนะคะ ทั้งหมดหรือบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ติ๊กแยกไว้ด้วยแล้วกัน เพราะเรื่องของอนาคตน่ะเป็นเรื่องเราไม่รู้หรอกเนอะแต่ตอนนี้ภาพที่สวยแล้วก็ถูกใจเราเลยอยากใช้ก็จัดไปเลยค่ะสำหรับภาพที่ AI เนี่ยพี่หมีก็จะสรุปไปเลยนะคะ ว่าจริงๆก็ใช้ได้ค่ะ แค่ระวังเรื่องที่ 1 ใช้เชิงพาณิชย์ เรื่องที่ 2 อย่าให้ใครเอารูปและ prompt เราไปใช้ละกัน มันจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ข้อที่ 3 upscale ให้ใหญ่สักประมาณ 2,500 ขึ้นไปอะ เราก็จะได้ภาพที่คมชัดแล้วค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็ทักถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่หมีจะพยายามตอบทุกๆคำถามเลยค่ะ